สวัสดี เอฟ ซี ครับผม มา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 พี่น้อง มา ตามโค้งสุดท้าย หลวงพี่เต่าสายเขมร เข้ามา รับชมกันด่วน เมื่อนี้เอิ้นทีมงานพี่น้อง โค้งสุดท้ายได้มาล่าสุดเมื่อคืนพะนะ เนาะ ยังไง เป็นยังไง รอติดตาม ห้ามพลาดเด็ดขาด ผู้มาให้ประสานพี่น้อง เห็นกันไหมเห็นกันไหม เอาเข้ามาเข้ามาพี่น้อง เป็นยังไง เอาเข้ามาสัญญาณชัดเจนไหมพี่น้อง อ๋อ สวัสดีครับผมนะสวัสดี เอฟ ซี อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง
ไปเมื่อคืน
ทีมงานมหาเฮง
แต่ว่ามันจุดเทียนจุดเทียนไปเมื่อคืนใหม่หมดเลย
อ่ามาติดตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้าย
คือผมมีรถพุ่งเท่านี้
หลวงพี่เต่าสายเขมรพี่น้องเนาะ เป็นจังใดเพิ่นห้ามาอย่างภูมิ อ่ามาหามือขึ้นนี้ อ่า โค้งสุดท้าย สามตัว รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
เมื่อวานนี้ ผู้ใดได้เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งคลิปเขาไงไว้บ่
แต่สิมีเวลาเมืองแต่มันก็นั่น ก็เรียนหาคลิปกับทำมา
เจ้ากัน นี่แหละมาเมื่อวานนี้เขานี่แหละมา มามาเรื่องหรอก กูบนต้อง ลงไปเขาสวนเขาบอกเพิ่นเนาะ อืม
เออเขานี่แหละ เขาจะไว้มาพร้อมกันบ่
บอกให้ตะเหลี่ยมันต้องคนเอพอดีไหว
อืม
บอกสูตร เลขไว้สูตรมันสูตรเลข มันแบบนี้แบบนี้ อืม
น้อยๆแล้วบอกมัน วันนี้จะเอาน้อยๆเลยนะ เตรียมสิโค้งแล้วพี่น้องเอาตรงอย่างเดียวแล้วเตรียมจะตรงแล้ว
หืม อืม
อืมมีวัน
อืม
มันนี้วันพฤหัส มันนี้วันพฤหัส
อืม
อ่า
ว่ามื้อเช้า บิณฑบาตกลับมาเรามาสวดมนต์อยู่
อ่า
นี่แหละพี่น้อง
อืม
โอ้
อืม
เป็นจังได เป็นหยังกัน
เด็ดนั่นแล้ว
ฮะ
เอาชุด สามตัวหนึ่งชุดสองตัวหนึ่งชุดน้อง้
โอ อ่าชุดตอกย้ำ
อ่ะ
ชุดตอกย้ำมาดิ
โอ้ตอกย้ำดิ
ฮะ
<laughs>
ชุดตอกฝาโลงบ่
เออเพิ่นว่าอันไหวโค้งเนี่ยมันก็เลยต้อง
อืม
อ่า
ตอกย้ำตัว
ชุดตอกฝาโลงบ่ลูกพี่
สุดถึงด้านแล้ว
ฮะ
สุดถึงด้านแล้ว
อืมชุดถือดาเท่านี้เตรียมเฮ้
เอา เฮ้ยถือถือได้ยัง
มันถือเนาะ
เว้ยบ่บ่บ่เฮ็ดที่เบิ่งหนึ่งถึงด้านดิ
อืม
โทรไปบอกเรียกอีๆด่าเฮาเสียแล้วเออ
อ่ะ
อื
เอาพูด
มหก
โอ้
เจ็ดศูนย์หก
เออศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
เออศูนย์เก้าเจ็ด
อ่ะ อืม งวดที่ผ่านมา
ศูนย์แมนศูนย์เก้าเจ็ด
อืม
อ่า
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดบ่ดอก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 ยัง
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หกคุณบ่
จ้า
อืม
เออ เติมเจ็ดซะอีกตัวหนึ่งหกตีลังกา
อืม
หูบ่นี่ ฮะ
หกตีละกา
โอ้ยบ่ห่วงเอ้ย
หกตีละกาจังได้อีกเลย
เติมเจ็ดใส่ตัวหนึ่งหกตีลังกา
โอ้
เข้าใจบ่บ่นี่
ตัวใดเนาะบ้านพี่น้องเอ้ย
เป็นได้เลย
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหกตีลังกา
<laughs>
โอ้
อ่าอ่า
มามามานี่มานี่ก็สิเขียนให้เบิ่ง
เขียนบ่บันฮะเขียนแล้วบัน
ฮะ
มา
ท่านเอาแล้วเขียน
เออคันเขียวแล้วหมู่บ้านนี่ปูเพิ่นจะลงเพิ่น
อืม โอ้
ศูนย์ให้เพิ่นนี้ไว้
เออ
ฮะ
หมา
ขีดตะไว้เลยบ่
หมาหอนหมดเลยแถวนี้
อ่า
ขีดตะไว้เลยบ่
บ่ทิมแล้วมา สวนเขาบอกเพิ่นศูนย์
เออเป็นยังไงดิ
หมาจนหอนเนาะ
เออกระดาษมันหลายแผ่นเลยเพราะว่ามันเป็นชุด
หมาจนเห่าหมู่บ้านนี่
อ่า
อัลบั้มเลยนะหาแผ่นหน้าว่างก่อนมัน มัน <laughs> ไม่เป็นแผ่นเดียวมันเป็นชุด
อ่า
เล่ม โอ้สมปากกาบ่
อ้าวสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ออก
ทุกคนครับผมเนาะเอามือนี้มา ตอกย้ำโค้งชุดไทาย
ออกย้ำ อืม
อ่าได้ยินข่าวว่าศูนย์กันมาเรื่องทึ่งเถือด
อ๋อ
บ่รู้ว่าศูนย์เพราะเหตุใด
อืม
อ่าคืองวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายกับเจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
อ่า เจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เก้าว่าท่านพี่น้อง
อืม
อ่า ชุดถือกดา
อืม
อ่ามือนี้มาตอกย่ำ เนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายก็ไม่ได้ อ่า ชุดตอกย่ำพี่น้อง อ่าหลวงพี่เต่าเด้อพี่น้องเด้อใครที่ได้โชคได้มานำ สามโตแตกหลายงวดแล้วพี่น้อง
อืม
อ่า เนาะตั้งแต่ แปดเก้าแปดหนึ่งสี่ห้า อ่า
สี่ สี่ห้าห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
โอ้หาสี่หนึ่ง
เออมันนั่น
อ่า อืมสามตัวมาสองสอง อ่าวางหันมาโค้งจุดท้าย ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดสามตัวสลับว่าสั่นพี่น้อง เอามือนี่ เป็นยังไง
มันคืออะไรมันโอ้ย
อ่าว่าจะเขียนให้ว่าสั่นพี่น้อง
เขียนให้เรานี่
ฮะ
เขียนให้เรานี่เขียนไม่หุ้ยเบิ่ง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 ออกสิ
เอา
เบิ่งออกบ่นี่
โอ้
อืม
ยมึงบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งหามันกูมานั่นน่ะโอ้ยไปถามมันอยู่หั่นน่ะ
โอ้เลขกุมารบ่
เมื่อเดือคืออยู่หันทุก้ที
โอ ยเบื่อแล้วเจ้าของใส่แว่นดำแม่
สวดบ่หลวงพี่สวดบ่
โอ้
ฮะ เพิ่งสวดบ่
นั่น
อืม โอ
อ๋อมัน้ยังเลยมันยังเลยนี่
ย
เออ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 
มันยังเลยนี่
อ่า
เออ
เพิ่งสวดเต้
อืม
เมื่อคืนนี่บ่อยู่นี่
มือขึ้น
อืม
ล่าสุดบ่หลวงพี่
งาน
ฮะ
งาน
โอ้
นี่มัน
อยู่ในโทรศัพท์เป็นพี่น้อง
อืม
อ้าวเป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้ไอ
ว่า
เห็นบ่นั่น รุ่นรุ่นรุ่น รุ่นแรกหลวงพ่อกวยเด้อนั่นน่ะต้นน้อยนั่นน่ะนั่นละน้องมังมี
โอ้ เอาทางไหนเนาะบาดโตต่ำ ตัวสูง
อืม
อ่าต่อเต่า อันนี้ ว่า สามตัวบ่ลูกพี่นี่จังไดนี่
แม่น
ฮะ
แม่น
โอ้มันจังไดเนาะบาดพี่น้อง
เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บลูกโอ้
เฮ็ดจังไดจังสิได้
โอ้
นั่นเห็นบ่เอาบ่ลงไปอีกเสยบุญ
เออ
รอดซ่องไปอีกเสยเห็นบ่ปาดีโธ่
ยังยังอ ก
เออ
อ่า
โอ้
เอา
เอาไม่ยังละมาเอง
หกสองหก
อืม
ชุดแรก
แรก
อ่าเอา เห็นกันอยู่ได้นี่ได้พี่น้องเด้อ
ไปตะวันมึงลบไปพุ่นนั่งทับแดก
หกสองหก อ่า เก้า
เฮ้ยเฮ้ยกระดาษเปียก
เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
อ่า
ไปคุณไม่เห็นมูบ้างเลยนะ
เอาเก้าเจ็ดเก้า สองตัวสองหกเจ็ดเก้า ชุดโค้งสุดท้าย โอ้ย นี่นั่นอยู่ แล้วก็ ตัวต่ำ แปดศูนย์ สองเก้า
สองเก้า
ขาดพวด
อืม
มีซับนี่
เลขเลขเลขสองเก้านี่ขยายได้ออกเป็นสามสุดตรงนี้หูบ่ได้
ฮะ
เลขสองเก้า
โอ้สองเก้า
สองเก้าสองหก
อ่า
ก็จะเป็นสองหกแล้วก็จะเป็นเจ็ดเก้า
โอ้
นั่นน่ะ นี่น่ะเลขตัวเดียวมันขยายออกได้ตั้งสามตัว
อ่าเอาเจ็ดเก้าก็มีแล้ว
อืมบ่พูดพูดถึงอ่ะตั้มนะ
อ่า อ่า ครับผม
อืม
เอากับทั้งสูงทั้งต่ำก็เอานำมากันลูกลูกพี่
เออ
เพราะว่าสองหกกับเจ็ดเก้าก็มีแล้ว อ่า
นี่แหละเมื่อวานว่าสิสิสอนสิบอก
อ่า
วิธี
อ่า
เลขตัวกัน เลขตัวตัวตัว
อืม
เอาสองตัวสองหกกับเจ็ดเก้า
ใกล้ตัวเคียงกันเออ
อืม
อืม เอา แล้วก็ตัวต่ำ แปดศูนย์ สองเก้า
อืมแปดศูนย์สองเก้า
อืมตามที่เห็นนะพี่น้องเด้อ อาจารย์เต่า
เจ้าบ่
อ่า
มาเองบ่
บอกว่าวิธีซื้อ
เออเออ
เหรอ
อืม
แม่นบ่ครับนี่
แม่น
เออ ซื้อให้เป็นพี่น้อง
อืม
เออ
คันซื้อว่าเป็นโอนเงินมา
เว้ยบ่พูดแล้วยังไม่ค่อยเว้ากันเรียกออกแล้วค่อยเว้ากัน
เต้ แต่ว่าโอนเงินมาให้ซื้อให้ไหม
บ่ บ่บ่ซื้อ
<laughs> เออ
ข่อยบ่ซื้อ
เต้อ้าวแต่ว่าให้โอนซื้อมาสิลูกพี่จะไปซื้อให้
วันนี้เดี๋ยวอันอันมันมีแล้วอัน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 อยู่นี่นั่น
อ่ะ ฮะ
เออถ้าขึ้นเครื่อง
อ่ะ อันนี้ชุดตัดเชือกนะบ่ลูกพี่
นี่นี่นี่ถ้าขึ้นเครื่องเห็นบ่นี่
ฮะ
เห็นบ่นี่ถ้าขึ้นเครื่องเห็นบ่นี่
โอ้โท
เห็นบ่นี่
ถ้าขึ้นเครื่องไปใส่
โอ้ยไปไหนกันถ้าขึ้นเครื่องไปไหนกันเห็นบ่นี่
โอ้
เห็นบ่นั่น
โอ้สองหกสองเก้า
เห็นบ่นั่นอ๋อคือคือคือเป็นเสียว
อืม
นั่นโอ้พะโถมันมี
อืม
ลงหัวซื้อไว้ทั้งหลังความเลยพุ่น
สลักซื้อไว้ขาแล้ว
เออ โอ้ย
อ่ะ
อืมบ่
กลับหัวเอาได้พี่น้องเด้อ
อืม
กลับหัวเอาสองหกสองเก้า
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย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 ้
โอ ฝน
มึงดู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 ดีๆดูดีๆมันเป็นจังได๋แบบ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 ใดหกตัวพุ่นน่ะ
อ่ะ ครับผม โอ้โท้
โอ ข้างล่างก็มีอีกตัว
อ่ะ
พุ่น
อืม
ปริศนาธรรมปริศนาธรรม
คักแล้วมันบอลงพี่ ชุดนี้ชุดนี้
ทำมึงดูนั่นเอาไปเป็นเด็กตีลังกาไปเออเอานั่นนั่น
ฮะ อ๋อ
มึงดูนั่นเอานั่น
สองหกสองเก้าเตี้ย
อ่า
เอาอยู่ในหันพี่น้องงองอยู่ในหันเพันว่า อ่ะ
บ่มีแนวให้เผาหรอเด้อกุฏิบ่มี
กุฏิบ่มีเผาแล้ว
เออ บ่ต้องมาบ่ต้องมาจ้องดอก
อ่ะ อ่ะ เจ้ามือกระไดเตี้ย
เออ
โอ้ อ่าเน้นมัสตัวเลยบอกหลวงพี่
โอ้นี่เบิ่งดูเด้อจะเบิ่งดู
ฮะ
เลขตัวเดียวกันบ่เด่น
อ่าเก้าสองสองหก
เอานี่เอาตีลังกาเบิ่งดูเด่นเอาไปนี่ไปนี่
อ่า โอ้
มันคือมันเป็นตัวเดียวกันบ่ปะนี่
อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นบ่นั่น
ปูคนมาย่ำคักเดี๋ยวบ่หลวงพี่
โอ้ย
ฮะ
นะ
ฝันบ่ฝันบ่
ฝันเหลวฝันว่ายามมาขอเงิน
โอ้ ไผไผก่อมาขอเงิน
เฮ้
ยามมาขอเงิน
อืม
ยา ยาทางไหน
ยามบ้านตั้งแต่บัดผู้บ่เก่าพุ่นน่ะ
โอ้ ยา
เออ
เอ้าเพิ่นมาขอเงินใส่บ่
เพิ่นมาขอเงินแต่ว่าบ่ บ่ขอขอ เพิ่นมาเอ้ยหำหำขอเงินแหน่ว่าซั่น
เออ เพิ่นอยากได้จักบาทแล้วหลวงพี่
เพิ่นขอซื่อๆเพิ่นขอแต่เพิ่นขอเงินซื่อๆบ่ทันเดียวให้บ่ทันเดียวว่าจักบาทซ้ำเสด็จตื่นตอน้
โอ้ โอ ย เออ เอาเพิ่นมาขอเงินเต
แม่น
อื
มาขออัดหำหำนี่ว่าหำหำขออัดแหน่ว่าซั่น
ม อ่า อาโธ่ โอ
อัด้อัดนี่แปลว่าสตางค์ดิ
อัดสตางค์เต
แม่น
เพิ่นก็เลย บ่ทันได้ได้จักบาทจ้ำ
นั่ง
หูเมียซะก่อน
จะตื่นแล้วโอ้ยว่ามัน
อ
ฝันื
ม
พอเนี่ยพอเนี้ยมันคืออะไรก็เขาสมาธิเขาสมาธิก็ไปพอเนี้ย
เจ้
มันที่แบบ เป็นอสุภะหรือเป็นพวกอะไรมันที่มันจะเดือดตื้นออกหมดตัว
อืม อืม อ
มันหยาดื
ม
เรื่อง
โอ้ยามาหาบ่เพิ่นบ่เคยมาเที่ยบ่
บ่ว่าเขาสิ
อืม
แต่ว่ามันเขาเจ้าก็เป็นเขาเจ้าก็เป็นพี่น้องกันนั่นล่ะ
อ่า
อืม
อืม
เอา
ญาติพี่น้องกันล่ะก็ปูยังอยู่อยู่นี่
แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ เนาะหลวงพี่เต๋าครับผม
เพราะว่ามันสิมัน สิให้โทรไปนำหาคือจังวัน
นี่ เออ
ปีปีปีใหม่วันหนึ่งวันที่สองวันหนึ่งนั่นโอ้ยมันจะบ่พอดิ
เออ มันสิบ่พอเด้เต้
เออ
อืม
เอามานำให้แล้วพี่น้อง
อืม
แขนแขนได้โค้งสุดท้าย ขาดพวดได้เพิ่นว่า เอาเฮงเฮงปังปัง แคปตาจอเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเดินทางของพี่เต่า เนาะ
ได้
อ่า
เพราะว่ามีผู้หนึ่งมาทำท่าเป็นอัน หมู่ข่อยอยู่ในไร่นี่
อ่า
แต่ว่า ข่อยเลือกเบิ่งที่มันส่อง เอฟ ซี คือคือหมู่เจ้านี่ล่ะ
เจ้ อ่ะเขามา
แล้วแล้วที่แปลกๆจังซี่ดิมึงบ่ช่วยเบิ่งเด้อ
ฮะ
ยังไม่ซื้อแปลกเลยผู้ใดก็สิ <laughs> เขาก็ตั้งชื่อแปลกๆตัว
อ่าเอาเขามีหมูมีพวกก็ดีตัว
เออ
บ่แม่นโอ้ยน้องก็ว่าท่านจะฟังจบอยู่
อ่า
ใช่ล่ะ
อืม
เอ้ยมันจะไปขุดต้นไม้หลวงพี่ได้ ที่ปลูกได้ไปโน่นไปเล่นตรงนู้น
เป็นได้แค่นี้เนาะพี่เนาะโค้งสุดท้ายก็ได้
แม่นเด้อครับ
อ่า อยู่แล้วแล้วพี่น้อง ว่ามีเพิ่มเติมคือว่าหันศูนย์มาพานี่ว่าหัน อืม
ก่อน
สุดสามตัวก็ให้มาแล้ว อ่า
เมื่อวานนี่ปูลงปูปูปูเป็นศูนย์แห้งเนาะ
เนอะ
ปูเป็นศูนย์เมื่อวานนี่
ที่ เออ ปูศูนย์ตี
ศูนย์ให้พ่อใหญ่ไว้แล้วศูนย์เขาบอกเรา
อ่า
เราสิบอกวิธีเอาเลขเฮ็ดเลข โยมเพิ่นว่าดอกผมบ่ฮู้ดอก
เออ เอาเพิ่นรู้จักหลายเด้
โอ้ดูแตกหลายดิ
เอาเพิ่นรู้จักเนาะ
โอ้โอ้ไปนั่นดีเด้อดิ
เออเพิ่นซ้ำซ่องแล้วเด้
โอ้ย
ท่านอาจารย์สวัยเนาะ เพิ่นก็รู้จักตัว เกิดมาจนพอแห้งแล้วเนาะ อืม เอาอันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้ว
เอาไปเสียวะ ได้อยู่ไปเสียวะ
นี่คำหมากคำพู
ผมบ่มาตั้งนั่งตั้งแต่พุ่นละนั่งตั้งแต่
โอ
มาขึ้นมาขึ้นกับมา
้ โอ้เพิ่นกัดมาให้แต่ตัวเก่านี่แหละติ อ่ะ อ่ะแคปหน้าจอเอาพี่น้อง อ่า
นี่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 
หือ
นี่ นี่
อืม
นี่
เดี๋ยว
แล้วไม่ผมบ่เห็นหยังผมบ่รู้จักจริง
เอามาตรงเลขเพิ่นติ
แหน
ฮะ
มื้อนั้น
อ๋อ อืม อืม อืมบ่รู้แล้ว
นั่นแหละ
อืมเพิ่นเพิ่นก็
ว่า จะรวย พอรวยอิหยังไปทางใด
อ่า
ยังซื้อยังลุงรวยลุงรวยอยู่
เอาพี่น้อง ครับหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
อืมอืมอืม
เพลงหัวเขาเนาะ
อืม